ต้มยำปลากระพงยายอ้วนก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนื้อขาวจั๊วเลย มาทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ เดือดๆเนาะสดร้อนๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆโอ้โห อร่อยดีจังเลย มาทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีจ้า พบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้ยายอ้วนจะพามาทำ ต้มยำปลากระพงน้ำใสนะคะ เครื่องเราก็จะมี ปลากระพง มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าตำไว้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็มี ใบ ต้นหอม ใบผักชีฝรั่ง แล้วก็ ผักชีไทยเนาะ แล้วก็จะมีมะนาว มีหอมแดงจ้ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยจ้า เราก็มาตั้งหม้อกันเลยเนาะ เปิดแก๊สเลยนะคะ อ้วนก็จะเอา ครกที่มีพริกนะคะ มาล้าง ลงเทลงไปเลยจ้า เสียดายความเผ็ด แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ หอมแดง ใส่ลงไปตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ ใส่ลงไปได้เลย หรือจะใส่ตอนน้ำเดือดก็ได้จ้ะ เราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้ค่ะ รอให้เขาเดือด แล้วเราค่อยใส่ปลาเนาะ น้ำเราก็เดือดแล้วเนาะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลยจ้า ใส่ปลาลงไปอย่าคนนะคะ ถ้าเขาไม่จมน้ำก็แค่กดๆลงก็พอ เราใส่ไว้อย่างนี้แล้วก็เราก็รอให้น้ำเดือดอีกทีนึงค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราค่อยมาตัก ช้อนฟองคาวออกเนาะแล้วก็ค่อยปรุงรสกันจ้า ต้มนี่อ้วนก็เดือดแล้วเนาะเราก็มาช้อนฟองออกเลยค่ะ ช้อนออกเลยค่ะ เนี่ยที่ฟองที่ลอยๆนี่นะคะ แค่นี้ก็พอค่ะ คนได้นิดหน่อยนะคะ พออย่างนี้แล้วก็ ยายอ้วนก็จะปรุงรสเลยนะคะ แล้วเราอีกหน่อย เขาจะไม่ออกหมดเกลี้ยงหรอกค่ะ พอเราต้มไปเรื่อยๆน้ำเขาเดือดก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ พอได้อย่างนี้แล้วยายอ้วนก็จะปรุงเลยนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอนานนะคะ ถ้ารอนานมากเกินไปปลาเขาจะเละเนาะ ยายอ้วนก็จะบีบมะนาวเลยค่ะ มะนาวนี่ก็เป็นมะนาวที่แบบว่าเขาเรียกอะไร เห็นไหม มะนาวด่านเกวียนค่ะน้ำเขาจะเยอะ สูตรนี้จะไม่ใส่มะขามเปียกเลยนะคะ ถ้าสังเกตเนาะ แล้วโยก็จะใส่ รสดีไปด้วยค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่ชูรสไปด้วยค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวก็จะคนก่อนนะคะ ปลาเราเดือดแล้วคนได้ค่ะ นิดหน่อย คนพอได้รู้รสชาติเนาะ ยังไม่เติมน้ำปลานะคะ เพราะว่ายวนใส่เกลือไปแล้วเนาะ ใส่เกลือไปเยอะอยู่เหมือนกัน ชิมก่อน ความเปรี้ยวยังไม่พอนะคะ ใส่ไปอีกค่ะ มะนาวเราเยอะ เมื่อวานนี้อ้วนไปเก็บมาจากสวน ความเค็มยังไม่ได้จ้ะ ใส่น้ำปลาเพิ่มไปเลยค่ะ กะประมาณเราเลยนะคะ รอเดือดอีกที เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งไปเลยค่ะ วันนี้ลมแรงเขาจะพัด เตาแก๊สแบบว่า <laughs> ไปข้างๆแล้วก็จะเดือดอยู่ข้างเดียว พอเดือดอย่างนี้แล้วไอ้อ้วนก็จะใส่ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งไปเลย ต้นหอมไอ้อ้วนต้นหอมหน่อยนะ ปลูกเองค่ะ ปลูกเองตอนหน้าแล้งอะเนาะ พอดีเขาเพิ่งจะได้กิน ฝนเพิ่งมา ก็เริ่มจะเริ่มจะงามขึ้นแล้วค่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ เป็นไง อร่อยเลิศ ต้มยำปลากระพงน้ำใสอ้วนก็เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้อ้วนหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า